ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เมอร์ฟี่เชื่อลิเวอร์พูลยังไม่ถึงขั้นหมดหวังกับการล่าแชมป์ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตยอดกองกลางของลิเวอร์พูลแสดงความเชื่อมั่นว่ายังพอมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะสามารถไล่ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทันในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้ ชัยชนะเหนือเบรนท์ฟอร์ดในนัดล่าสุดทำให้ช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้กลับมาอยู่ที่ 11 คะแนนเหมือนอย่างก่อนที่จะถึงโปรแกรมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยหงส์แดงลงเล่นน้อยกว่าอยู่1เกมด้วยแต่หลายคนก็ฟันธงว่าการลุ้นแชมป์มันแทบจะจบไปแล้วเมื่อพิจารณาถึงการที่เรือใบสีฟ้าเป็นทีมที่พลาดน้อยมากๆเมอร์ฟี่กล่าวว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลมีผลการแข่งขันที่ดีกว่าฟอร์มการเล่นแต่ก็แน่นอนละว่าในช่วงนี้ของฤดูกาลนะคุณย่อมอยากจะเล่นได้แย่โดยที่แลกมากับการชนะอยู่แล้วการจะไล่ตามซิตี้ให้ได้นะมันเหมือนกับการปีนเขาเอเวอเรสต์แต่มันก็เคยมีการพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้ไปแล้ว ในช่วงหลายปีมานี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวที่สามารถกระชากแชมป์มาจากมือของซิตี้ได้ดังนั้นพวกเขาก็น่าจะต้องมีความเชื่อมั่นอยู่บ้างแน่ๆ3แต้มที่ต้องการ3ลูกที่ไร้ซาลาห์ขอขอบคุณบทความจาก Jackie หลังจากแมนซิตี้ชนะเชลซีเมื่อวานแต้มห่างเพิ่มเป็น 13-14 แต้มหลายคนบอกว่าพรีเมียร์ลีกเริ่มหมดสนุกซะแล้วเรื่องการลุ้นแชมป์ ครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นโดยมาตรฐานของแมนซิตี้เทียบกับผู้ท้าชิงมันก็มีความต่างเพราะตารางไม่เคยโกหก 12 นัดล่าสุดเรือใบสีฟ้าชนะรวด 36 แต้มเต็มเชลซีกับลิเวอร์พูลทำแต้มตกหล่นให้จากผลเสมอและแพ้มันก็เลยห่าง2หลัก แล้วลิเวอร์พูลก็ลงสนามเจอกับเบรนท์ฟอร์ด แน่นอนหงส์แดงมีหน้าที่ลดช่องว่างจากจำนวนเกมในมือ2เกมสูงสุดคือเหลือ8โดยต้องเริ่มจากนัดเตะกับเบรนท์ฟอร์ดที่พวกเขาพลาดท่าเสมอต้นซีซั่น 3-3 ทางทฤษฎีเด็กหงส์เขาก็ยังมีความหวัง ทางปฏิบัติแมนซิตี้คงพลาดยาก โอเคเกมลิเวอร์พูลกับเบรนท์ฟอร์ดนัดนี้พิสูจน์การเล่นเพื่อให้ชนะคู่แข่งในเกมที่ต้องการชนะและในเกมที่ไม่มีโมซาลาห์ซาดิโอ มาเน่ครั้งแรกนับจาก 21 พฤษภาคม 2017 ที่ไม่มี 2 คนนี้ในชุดแรกเกมนั้นชนะโบโร 3-0 และในเกมที่เจอร์เก้น คล็อปป์คุมทีมนัดที่ 350 game plan 2 โค้ชนัดนี้ JK ปรับ 2 ตำแหน่งจากเกมเสมออาร์เซนอลในลีกครับเคอร์ติสโจนและออกซ์เลดแชมเบอร์เลนลงตัวจริง มินามิโนะกับมินเนอร์พักไปดูจากการยิงในสนาม 30 นาทีแรก 4-4-2 โชต้ากับฟีมิโน สลับกันเล่นหน้าต่ำด้านข้างซ้ายโจนขวาคือเฮนโดโดยฟาบินโญ่เป็นตัวคุมเกมทั้งหมดแต่พอเล่นไปแดนกลางสลับกันได้ข้างหน้าก็สลับกันเพราะเบรนท์ฟอร์ดรับอย่างเดียวการวิ่งสลับตำแหน่งกันก็เกิดขึ้นได้ ส่วนทางด้านโทมัสแฟรงค์มาในแผน 3-5-2 ตามปกติของพวกเขาได้ 3 เซนเตอร์ อาเยพินอกและยานสัน วิงแบ็กแม้เซกี้กายอสฟิตแต่มีชื่อสำรอง เด็กเก่าลิพูทัน JK เฉย ใช้โรออสเลฟด้านขวา ทางซ้ายดิโก้กลางสนามคนยาเนล บัปติสเต้ การหน้าคู่เอมโบโมและโทนี่ เกมแพลนของแฟรงค์ไม่ได้ลึกลับอะไร ตั้งรับลึกหน้ากรอบ 18 หลา ยืนกันแน่น ป้องกันด้านข้างไม่ให้ลิเวอร์พูลโจมตีได้ง่ายๆ มีมาเล่น 2-1 หรือ 3-2 ตลอด บีบให้คืนหลังไม่ให้พลิกบอล เด็กหงเสียเมื่อไหร่ก็โจมตีเร็วทันที ซึ่งมีบ้างช่วงท้ายครึ่งแรก เกมรุกหงเจาะไม่เข้า ทุกคนต้องมองเรื่องการไม่มีโมซาลาห์และมาเน่ช่วยเกมรุก แต่ปัญหานั้นนี้ถ้ามี 2 คนก็ไม่ง่ายเช่นกัน เพราะเบรนท์ฟอร์ดถอยรับเป็นหลัง 5 บวกกองกลางอีก 3 และหน้า 2 คน ลงมาระยะ 40 หลา ป้องกันด้านข้าง บีบให้ครอสไกลจากริมเขตโทษ ซึ่ง 3 เซนเตอร์ยืนตะงานสูงใหญ่ทั้งนั้น ลูกครอสของเทนก็ติดหัวกองหลังหมด เล่นหน้ากับลายเกมรับบอลช่องมีโอกาสน้อย เพราะไม่ใช่ทางถนัดหงแดง กับดักล้ำหน้า แนวรับที่ดันขึ้นสูงทั้งฟานไดและมาติบเช็คลายล้ำหน้าได้ดีในครึ่งแรก การลุกเร็วของเอมโบโม โทนี่ติดกับดักล้ำหน้าหมด ก็เป็นทางแก้ลำได้ดีสำหรับทีมที่มีหน้าเร็วแล้วรอสวนกลับ เพียงแต่ครึ่งหลังเกือบเสียประตูเหมือนกัน เพราะเช็คพลาดจากจังหวะยิงของเอมโบโมที่หลุดกรอบ เซตพีซได้ประตู ลูกเตะมุมคือทางเดียวที่ได้ลุ้นที่สุด จังหวะใกล้เคียงที่สุดคือฟานไดได้โอกาสเก็บบอล2ในเขตโทษแล้วยิง แต่ติดเซฟเฟร์นันเดส หลังจากกองหลังมงบอลพลาดมาเข้าทางฟานไดจากนั้นลูกเตะมุมครั้งที่ 6 ท้ายครึ่งแรกทำให้ลิเวอร์พูลได้ประตูจากเทรนเปิดเสาแรกให้ฟานไดมงไม่โดนบอลกระดอนพื้นไปเสา2ฟาบินโญ่ประกบกับอาเย่แต่บอลกระดอนเข้าเหลี่ยมหัวพอดีมงเสียบเสา 1-0 เป็นลูกที่ 2 ในพรีเมียร์ลีกของฟาบินโญ่ซีซั่นนี้ นี่คือประตูที่สำคัญได้ก่อนหมดครึ่งแรกพอดี ครึ่งหลังเบรนท์ฟอร์ดเปิดพื้นที่ ครึ่งหลังเบรนท์ฟอร์ดเดินขึ้นมากกว่าเดิมทำให้ลิเวอร์พูลมีพื้นที่ในการเล่นง่ายขึ้นกว่าครึ่งแรก โดยเฉพาะแดน 3 ซึ่งการเดินลุกมาถึงแดน 2 ของเบรนท์ฟอร์ดทำให้พวกเขาได้ลุ้นประตูตีเสมอก่อน จากเอมโบโมที่ได้ยิงระยะ 18 หลาหลุดกรอบออกไป ซึ่งการเดินเข้าหามากขึ้น ก็ทำให้ความรัดกุมหายไป แถมมีจังหวะเสียบอลระยะ 40 หลาให้ลิเวอร์พูลจนเกือบโดนลูกสองจากโชต้าที่ได้บอลจากฟีร์มีโน่แต่โชต้ายิงติดหัวไหล่เฟร์นันเดสระยะ 12 หลา การที่เบรนท์ฟอร์ดเริ่มเดินเกมมากขึ้น ก็ทำให้ลิเวอร์พูลได้โอกาสโจมตีง่ายขึ้นเช่นกัน ลูกครอสได้ประตู 2-0 มาจากจังหวะการครอสบอลที่พยายามตั้งแต่ครึ่งแรก เที่ยวนี้เป็นร็อบโบเปิดไปเสา2ตรงนั้นมีกองหลัง2คน มีพินอกกับคายอส ปรากฏว่าพินอกมงไม่โดนบอลตกในจังหวะออกซ์เลดแชมเบอร์เลนแทรกตัวเข้ามามงตุงตะข่าย เป็น 2-0 นาทีที่ 68 ประตูที่ต้องการและทำให้เล่นง่ายขึ้นมีโอกาสมากขึ้น Birthday Boy ทาคิ ประตู3มาจากการขึ้นไปเพรสแดนบนในจังหวะบิวอัพของเบรนท์ฟอร์ดปรากฏว่าเฟร์นันเดสออกบอลพลาดจะให้จังหวะนั้นฟีร์มีโน่อ่านเกมและวิ่งเข้าไปแย่งได้บอลถึงมินามิโนะแปะให้ฟีร์มีโน่แปะคืนมินามิโนะยิงเข้าง่ายๆ 3-0 นาทีที่ 77 ฉลองวันเกิดปีที่ 27 อย่างมีความสุข 10 นาทีสุดท้ายเด็กหงส์ฝั่งเดอะคอปเอ็นร้องเพลงให้ราฟาเอลเบเนเตสเหมือนที่พวกเขาเคยร้อง ซึ่งคงทราบจากโซเชียลแล้วว่าโดนไล่ออกจากเอเวอร์ตันราฟา ราเฟล ราฟา ราเฟล ยังคงเป็นโค้ชที่เดอะคอปรักอยู่เสมอแม้จะไปคุมท็อฟฟี่ก็ตาม จบเกมนี้ได้ชัยชนะอย่างที่ต้องเป็นไปเพราะมันคือ3แต้มสำคัญ มันคือการพิสูจน์ต่อทีมที่มาเล่นเกมรับลึกหน้าเขตโทษเหมือนหลายทีมที่ทำแล้วลิเวอร์พูลมักมีปัญหายิ่งไม่มีโมซาลาห์และมาเน่ยิ่งต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าพวกเขายังมีวิธีการยิงประตูและเอาชนะคู่แข่งให้ได้ซึ่งมันก็ชนะขาด 3-0 ประเด็นนี้สำคัญมากชัยชนะทำให้ขึ้นรองจ่าฝูงแล้วตามแมนซิตี้ 11 แต้มโดยมีเกมในมืออีก1เกม คือตอนนี้ลิเวอร์พูลคงต้องเล่นตามเกมของตัวเองและเล่นออกมาให้มีผลงานดีที่สุดแม้การลุ้นแชมป์จะยากลำบากเพราะแมนซิตี้คงไม่หลุดง่ายๆแต่ไม่ควรรู้สึกว่าตัวเองถอดใจและหมดลุ้นกับซีซั่นที่เหลืออีก4เดือน ชำแหละเน้นๆเมื่อเห็นลิเวอร์พูลขย่มเบรนท์ฟอร์ดยับขอขอบคุณบทความจากบอบู หลังจากเห็นลิเวอร์พูลเปิดหน้าขย่มสโมสรผึ้งน้อยผู้น่าสงสารแล้วท่านผู้ชมทางบ้านอย่างผมก็อยากจะบอกว่า 1. ไม่มีโมซาลาห์ไม่มีซาดิโอ มาเน่ไม่มีปัญหา หงส์แดงชนะด้วยมาตรฐานการเล่นและศักยภาพของผู้เล่นที่สูงกว่าแต่จุดหนึ่งเพราะเบรนท์ฟอร์ดที่เห็นไม่สดไม่เจ๋งและห้าวโหดเหมือนเป็นคนละทีมกับที่เคยเห็นในช่วงต้นฤดูกาลด้วย ขนาดเจ้าถิ่นแสดงความผิดพลาดง่ายๆหลายจังหวะยังไม่ถูกลงโทษเลย อย่างไรก็ตามการปราศจากซาลาห์กับมาเน่นี่แหละทำให้เกมของลิเวอร์พูลออกมาเอื่อยๆเฉยๆและเชื่องช้าเพราะเมื่อขาด2ตัวนี้พวกพี่ๆเขาก็ไม่ค่อยกล้าให้บอลแนวลึกในการจู่โจมสักเท่าไหร่ 2. อเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนอุตส่าห์ทำประตูแรกในฤดูกาลนี้ได้แต่ก็มีวายถูกพวกพี่ๆเขาด่าอยู่ดี 3. ฟีร์มีโน่ผ่านบอลให้มินามิโนะก่อนที่ดาวเตะชาวอาทิตย์ไทยจะจ่ายให้ฟีร์มีโน่ยิงแต่ดาวเตะสายพันธุ์แซมบ้าไม่ยอมยิงจึงจ่ายคืนให้มินามิโนะยิงประตูเพื่อแก้ตัวจากเกมที่แล้ว น่ารักนะคะ 4. ลิเวอร์พูลยังมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก 1. ห้ามพลาดแล้วหรือพลาดให้น้อยที่สุด 2. แช่งให้แมนซิตี้สะดุดตีนตัวเองสัก 3-4 นัด 3. บุกชนะแมนซิตี้ให้ได้เพียงสถานเดียวเท่านั้น 5. เบรนท์ฟอร์ดเล่นไม่มีแมวน้ำอะไรเลยเกมรับพลาดง่ายเกมรุกก็ไม่น่ากลัวอะไร แต่เดี๋ยวคอยดูว่าพวกแม่ง พวกเขาจะแปลงร่างเป็นนางพญาผึ้งแล้วเก่งกล้าสามารถขึ้นมาทันทีในวันพุธนี้ที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ด สื่อสเปนกระพือข่าวบาร์ซ่าอยากได้โรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่ไปเข้าถิ่นคัมป์นูขณะที่ลิเวอร์พูลเล็งกองกลางเรอัลมาดริดหลังนักเตะไม่แฮปปี้กับชีวิตค้าแข้งในลาลิกา ดาวยิงบราซิเลียนวัย 30 ปีเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์อีกแค่ 18 เดือนเท่านั้น และสื่อสเปนก็อ้างว่าลิเวอร์พูลพร้อมขายนักเตะออกไปหลังจบฤดูกาลนี้ หากได้ค่าตัว 16.6 ล้านปอนด์ บาร์ซ่ายังต้องการดึงกองหน้าคนใหม่มาเสริมทัพ หลังซิเคิล อาเกโรหัวหอกชาวอาร์เจนตินที่ดึงมาจากแมนซิตี้ต้องประกาศเลิกเล่นไปแล้ว เพราะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ขณะที่ฟีร์มีโน่ไม่ได้ลงสนามให้หงส์แดงในซีซั่นนี้ถึง 14 เกม หลังมีปัญหาบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าและติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้เพิ่งทำไปแค่ 7 ประตูเท่านั้น ขณะเดียวกันเอลนาซิองนานยังรายงานว่าลิเวอร์พูลสนใจที่ดึงเอดูอาโด คามาวินกากองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสของเรอัลมาดริดมาเข้ารังแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังนักเตะเริ่มไม่มีความสุขกับชีวิตค้าแข้งที่แดนกระทิงดุ คามาวินกาวัย 19 ปีย้ายจากแรนมาอยู่กับราชันชุดขาวในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว แต่แทบไม่ได้มีโอกาสลงสนามให้ทีมของกุนซือคาร์โล อันเชลติเลยทำให้เจ้าตัวเริ่มรู้สึกว่าคิดผิดที่เลือกย้ายมาค้าแข้งในถิ่นซานติโกเบอร์เบล ลิเวอร์พูลให้ความสนใจคามาวินกามาแล้วก่อนที่นักเตะจะเลือกไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดและพร้อมที่กลับมายื่นข้อเสนออีกครั้งหลังจบซีซั่นนี้ โดยคาดว่าค่าตัวคงอยู่ที่ราว 50 ล้านปอนด์ บาร์นส์หนุนลิเวอร์พูลทุ่มเงินก้อนโตซื้อ 2 สุดยอดมิดฟิลด์เสริมทัพ จอห์นบาร์นส์ตำนานแข้งลิเวอร์พูลออกโรงแนะนำเจอร์เก้น คล็อปป์ว่าควรทุ่มเงินก้อนโตเพื่อซื้อ 2 ยอดมิดฟิลด์อย่างจูดเบลลิงแฮมหรือไม่ก็อีฟบิซูมาเข้ามายกระดับความแกร่งให้กับทัพหงส์แดงโดยเร็วที่สุด จูดเบลลิงแฮมคู่ควรกับการเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น แต่น่าเสียดายที่ดีลในฝันนี้จะไม่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้เด็ดขาด ปีนินการกล่าวกับโบนัสโค้ดเบ็ด เพราะงั้นหากคล็อปต้องการเสริมทัพด่วนให้ทัน ก่อนตลาดฤดูหนาวปิดตัวลง ผมจึงอยากเชียร์ให้เบนเข็มไปหาอีฟบิซูมาที่กำลังทำผลงานโดดเด่นอยู่กับไบรตันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด สไตล์การเล่นของเขาเหมาะสมกับปรัชญาฟุตบอลแบบลิเวอร์พูลแทบจะลงตัว 100% เรียกว่าถ้าบอร์ดบริหารจะทุ่มเงินก้อนโตเพื่อลงทุนให้กับผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วก็ยังไงก็ต้องเป็น 2 คนนี้เท่านั้น คนอื่นๆไม่คุ้มค่าเลย แมนซิตี้เป็นทีมที่แตกต่างจากลิเวอร์พูลโดยสิ้นเชิง เพราะพวกเขามีนักเตะหลากหลายสไตล์ไว้ให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าปรับใช้ได้ครบแทบจะทุกสถานการณ์ แต่สำหรับลิเวอร์พูลถ้าคุณไม่เหมาะกับปรัชญาสโมสร จะไม่มีวันเค้นฟอร์มดีๆออกมาได้แม้แต่นิดเดียว คนที่จะโดดเด่นได้บนพื้นที่แดนกลางของลิเวอร์พูลต้องมีคุณสมบัติที่ชัดเจนในเรื่องความขยัน พลังงานสูง ยินยอมพร้อมใจวิ่งขึ้นวิ่งลงไปทั่วสนาม ได้โดยไม่อิดออด โดยไม่จำเป็นต้องเลี้ยงบอลลากตะลุยมากมายนัก พูดแค่นี้ก็เห็นภาพแล้วใช่ไหมว่านี่แหละคือเบลลิงแฮมกับบิซูมาชัดๆ แบบไม่มีเงาคนอื่นมาแทรกเลย ฉะนั้นคล็อปต้องเอาจริงสักหน่อยแล้วล่ะ หากอยากให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ผลงานสุดจะทน ทอฟฟี่ตะเพิดราฟาพ้นกุนซือ ไปเรียบร้อยสำหรับราฟาเบนิเตสที่โดนปลดพ้นตำแหน่งกุนซือเอเวอร์ตันให้หลังผลงานย่ำแย่แพ้ไปถึง 9 นัดจาก 12 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก ความพ่ายแพ้ตอนนอริชซิตี้ 2-1 กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับกุนซือชาวสเปน หลังตอนนี้เอเวอร์ตันมีเพียงแค่ 6 คะแนนเหนือโซนตกชั้น แฟนบอลเอเวอร์ตันที่เดินทางไปชมเกมให้นอริชก็ทำแบนเนอร์หลายอันเพื่อเรียกร้องให้สโมสรปลดเบนิเตสพ้นตำแหน่ง ดันแคน เฟอร์กูสันผู้ช่วยกุนซือเตรียมจะก้าวขึ้นมาทำหน้าที่โค้ชชั่วคราวให้กับทอฟฟี่สีน้ำเงิน จนกว่าที่จะมีการประกาศกุนซือถาวรคนใหม่ กุนซือวัย 61 ปีเขารับตำแหน่งต่อจากคาร์โล อันเชลติเมื่อช่วงซัมเมอร์โดยรับสัญญายาว 3 ปี แต่ก็ไม่ใช่การแต่งตั้งที่แฟนๆชื่นชอบสักเท่าไหร่นัก เพราะเคยคุมลิเวอร์พูลมาก่อน เขาออกสตาร์ทการคุมเอเวอร์ตันด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม แพ้แค่เกมเดียวจาก 6 นัดแรก แต่ผลงาน drop ลงจนตอนนี้หล่นไปรั้งอันดับ 15 ของตารางแล้ว เมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งมีข่าวว่าเขาเกิดปัญหาขัดแย้งกับลูกาดีน แบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของทีมจนสุดท้ายนักเตะย้ายไปกับแอสตันวิลล่า การปลดเบนิเตสออกจากตำแหน่งหมายความว่าเอเวอร์ตันจำเป็นต้องมองหากุนซือคนที่ 6 ในรอบ 6 ปี ร้านรับพนันในแดนผู้ดีกำลังยกให้เวนรูนี่อดีตกองหน้าของเอเวอร์ตันเป็นตัวเต็งที่เข้ารับตำแหน่งกุนซือรายถัดไป ขณะที่เฟอร์กูสันเป็นหนึ่งในคนที่มีลุ้นนั่งแท่นแบบถาวรเช่นกัน แซวยับ แฟนหงแห่ขอบคุณเอเย่นราฟาภารกิจสำเร็จแล้ว ราฟาเบนิเตสโดนเอเวอร์ตันปลดพ้นจากตำแหน่งผู้จัดการทีมไปเมื่อวันอาทิตย์ โดยแฟนบอลลิเวอร์พูลถือโอกาสแซวทีมคู่อริจากสถานการณ์นี้ผ่านโซเชียลมีเดีย การปราชัยต่ออริเมื่อวันเสาร์ถือเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับเบนิเตส ซึ่งทีมของเขาเก็บชัยได้เพียง1นัดจาก 13 เกมหลังสุดในลีก ช่วงเวลาของเบนิเตสในถิ่นกูดิสันพาร์คมีระยะเวลาเพียงแค่ 7 เดือน โดยนายใหญ่ชาวสเปนิชได้รับการแต่งตั้งเข้ามาสืบทอดคาร์โล อันเชลติเมื่อเดือนมิถุนายนเท่านั้น สิ่งดังกล่าวสร้างความบันเทิงใจให้กับเหล่าเดอะคอปที่มีความสัมพันธ์ร่วมกับเบนิเตสในฐานะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเป็นเวลา 6 ปี ชื่อเล่นเอเย่นราฟาขึ้นเทรนด์อย่างรวดเร็ว ซึ่งนี่คือคอมเมนต์ของเหล่าชาวเน็ตสาวกหงแดง ที่เราได้หยิบยกมาให้อ่านกันในบางส่วน ภารกิจสำเร็จแล้วเอเย่นราฟากลับฐานได้ @เลียม LFC บัตเลอร์ ราฟาขายดีนและเอเวอร์ตันจะได้มีเงินจ่ายค่าฉีกสัญญาของเขา ปรมาจารย์จริงๆ @ntxO ราฟากับเอเวอร์ตันไม่มีทางจบด้วยดีอยู่แล้ว เขาคือสายลับพันหน้า @เบเทสัน87 งานสำเร็จแล้วราฟานายทำให้พวกเขากากหนักกว่าเดิมแล้ว ได้เงินชดเชยมาอีก 11 ล้านปอนด์ ชาบูเซอร์ราฟา @เอเวอร์ตันอาชาย เราจะไม่ลืมสิ่งที่คุณทำเอเย่นราฟา @แฮร์รี่กอฟ LFC ปัจจุบันท็อฟฟี่สีน้ำเงินรั้งอันดับ 16 ของตารางมี 19 คะแนนจากการลงเล่น 19 นัด ห่างจากโซนตกชั้นอยู่ 6 แต้ม โค้ชขิงอวยยศขู่ตีช่วยยกระดับแข้งสิงห์ผงาด สตีเวนเจอราร์ดกุนซือแอสตันวิลล่าคาดหวังให้ฟิลิเป้คูตินโยเข้ามาช่วยยกระดับเหล่านักเตะสิงห์ผงาดรอบตัวเขา หลังย้ายแบบยืมตัวมาจากบาร์เซโลนาคูตินโยประเดิมเส้นทางการค้าแข้งกับแอสตันวิลล่าได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยแอสซิสต์ให้จาคอบแรมซี่ยิงในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนซัดตีเสมอด้วยตัวเอง เจอราร์ดได้ชื่นชมอดีตเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลของเขาโดยกล่าวว่าฟิลได้ยกระดับเอมิลิโนบูเอนเดีย เขาช่วยยกระดับคานี่ชุกวูเอเมกาจาคอบแรมซี่และทุกคนรอบกายในห้องแต่งตัว ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าชื่นใจที่ได้เห็น เราต้องการนักเตะเก่งๆในทีมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เราต้องการนักเตะที่สามารถลงเล่นร่วมกัน คูตินโยกับบูเอนเดียคือแพรวๆร่วมกันมากในการซ้อม และพวกเขาก็เข้ากันได้ดี จอร์จิโน เวนรุมกองกลางปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องพักรักษาตัว 3 สัปดาห์จากอาการบาดเจ็บคนล่าสุด มิดฟิลด์ชาวเนเธอร์แลนด์ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมลีกเอิงที่เปแอสเชเปิดบ้านรับมือแบรสต์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงจบครึ่งแรก ตามรายงานที่แรกระบุว่าไวนัลดุมได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าซ้ายจากจังหวะปะทะลูเซียงอากูเม่กองกลางฝ่ายตรงข้ามทำให้อดีตนักเตะลิเวอร์พูลแสดงอาการและเดินได้ไม่ถนัด ล่าสุดเปแอสเชออกแถลงการณ์แล้วว่าปัญหาของไวนัลดุมอยู่ที่ข้อเท้าซ้ายบิดและส่งผลให้เส้นเอ็นบริเวณดังกล่าวได้รับความเสียหาย ทั้งนี้ทีมแพทย์ประเมินว่านักเตะอาจจะพลาดช่วยทีมไปประมาณ 3 สัปดาห์ ซึ่งยังคงต้องอยู่ในการดูแลตรวจสอบของแพทย์ต่อไป พยายามเต็มที่แล้ว ราฟาเปิดใจหลังโดนเอเวอร์ตันปลดกลางอากาศ เรารู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่าย และมันเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ ทั้งในแง่ของอารมณ์ความรู้สึกและด้านกีฬา ผมรักเมืองนี้ทั้งเมอร์ซีไซด์และผู้คนที่นี่ ผมยอมรับความท้าทายนี้ แต่เมื่อคุณเข้ามาอยู่ในสโมสร คุณรู้เต็มอกว่านี่คืองานที่แสนยากลำบากตั้งแต่วันแรก สตาฟของผมกับตัวผมเสียสละ และทุ่มเทอย่างเต็มที่มาตลอด เราไม่ใช่แค่ต้องการผลการแข่งขันเท่านั้น แต่เรายังต้องการชนะใจแฟนบอลด้วย อย่างไรก็ตามด้วยสถานะทางการเงิน และตามด้วยปัญหาบาดเจ็บของนักเตะทำให้หลายๆอย่างเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากขึ้น ผมเชื่อมั่นว่าเราจะค่อยๆดีขึ้นทันทีที่นักเตะบาดเจ็บหายกลับมาช่วยทีม และมีการเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่ หนทางแห่งความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่ายและมันน่าเศร้า ทุกวันนี้วงการฟุตบอลต้องการที่ได้ผลลัพธ์ทันที และมีความอดทนน้อยลง โชคร้ายจริงๆที่สถานการณ์ต่างๆกำหนดผลลัพธ์ และมันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะสานต่อโปรเจกต์นี้อีกต่อไป อย่างไรก็ตามต้องขอบคุณบอร์ดบริหาร สตาฟ นักเตะและแฟนบอลทุกคนที่ให้การสนับสนุนเราในช่วงเวลานี้ อดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลและเชลซีระบุ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ